ครับสวัสดีครับ ที่ท่านเห็นอยู่ณปัจจุบันเนี้ยก็เป็น พื้นที่ ทุ่งนานะครับในพื้นที่ของ ตำบลบ้านน้อยอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรนะครับซึ่งอยู่ในพื้นที่ของ ลุ่มน้ำยม นะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับพื้นที่ของจังหวัดพิจิตรเนี่ยก็ได้รับผลกระทบจาก น้ำท่วมนะครับที่มีอิทธิพลมาจาก น้ำเหนือนะครับจากทางด้านเหนือไม่ว่าจะเป็นที่จังทางสุโขทัยและพิษณุโลกนะครับตอนนี้ระดับ น้ำนะครับก็ได้ลงมาถึงพื้นที่ของ ตำบลบ้านน้อยนะครับอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรนะครับซึ่ง ปัจจุบันนี้นะครับ ก็ที่เห็นนี่ก็จะเป็นทุ่งนานะครับที่ ราษฎรนะครับที่หรือว่าชาวบ้านนะครับกำลัง ถูกน้ำท่วมแต่ว่าไม่ได้รับความเสียหายเยอะนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าทาง ชาวบ้านนี่ก็ได้ทำการ เก็บเกี่ยวข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับ นาปีนะครับ ที่ ผ่านมานะครับตอนนี้ ก็ เป็นอิทธิพลจากน้ำท่วมซึ่งก็ท่วมมาประมาณ สามสี่วันแล้วนะครับน้ำน้ำจากตรงนี้มานะครับจุดที่เรายืนอยู่เนี่ยก็จะเป็น นี่เป็นเถียงนา ซึ่งในช่วงปีเมื่อปีห้าสี่นะครับอย่างจุดที่เราอยู่เนี่ยก็ปริมาณน้ำสูงพอสมควรนะครับตรงทุ่งบริเวณนี้ก็ ถือว่าท่วมนะครับเป็น ค่อนข้างที่จะสูงนะครับแต่ปีนี้ตามที่เป็นอยู่ณปัจจุบันเนี่ยปริมาณน้ำก็ก็ไม่ไม่สูงมากนะครับ นะฮะซึ่งชาวนาก็ได้เก็บเกี่ยว ข้าวไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ถือว่าได้ได้ได้รับผลกระทบไม่ค่อยมากนะครับ นะครับ ก็ นะครับก็เดี๋ยวในส่วนของชาวนาก็คงจะรออีกสักระยะหนึ่งนะครับประมาณน่าจะ ท่วมขังอยู่อย่างนี้นะครับก็น่าจะ สักประมาณเดือนหนึ่งนะครับนะฮะ ที่น้ำจากแม่น้ำยมก็จะหลากเข้าท่วมทุ่งนะครับก็เดี๋ยวรออีกสักประมาณเดือนหนึ่งชาวนาที่นี่นะครับก็ถึงจะเริ่มทำการ ทำนาใน ครอบต่อไปนะครับหรือว่าในในรอบต่อไปก็รอน้ำลดนะครับ ตรงนี้นะครับก็เดี๋ยวมาดูนะครับซึ่ง นะครับก็เป็นสภาพหลังจากการเก็บเกี่ยว ก็จะได้ปล่อยทิ้งไว้อย่างเงี้ยนะครับให้ให้น้ำท่วม นะครับแล้วก็ก็ดีอย่างนะครับเดี๋ยวก็จะมีพวกวัชพืชพวก เศษข้าวข้าวปนปลอมปนต่างๆก็จะได้ ตายไปนะครับกับน้ำท่วมตรงนี้นะครับ ก็รอดูนะครับดูว่าระดับน้ำเหนือที่จะลงมาจากทาง ตอนเหนือของทางอำเภอโพทะเลนะครับที่จะลงมาจากทาง สามงามทางโพประทับช้างนะครับจะลงมาหนุนไม่ อีก ลงมาเรื่อยๆนะครับดูว่าพื้นที่ตรงนี้จะ ท่วมมากน้อยขนาดไหนแต่ว่าก็ไม่ได้รับผลกระทบมากมายนี่เป็นถนนสัญจรนะครับที่ ไม่สามารถที่จะข้ามไปลำห้วยได้นะครับตรงนี้ ก็ท่วมนะครับ แต่ว่า ก็จะมีทางอีกเส้นทางหนึ่งนะครับที่จะสามารถที่จะกลับได้ นะครับ สำหรับ พื้นที่บริเวณนี้นะครับก็ถือว่าเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำนะครับที่ เสี่ยงนะครับต่อการที่จะถูกน้ำท่วมเกือบทุกปีนะครับเนื่องจากว่าอยู่ในที่ราบลุ่มนะครับแล้วก็อยู่ใกล้กับตัวแม่น้ำยมนะครับซึ่งแม่น้ำยมจะอยู่ด้านฝั่งฝั่งนู้นนะครับ ด้านด้านหน้าของเรานะครับซึ่งจะห่างจากตรงนี้ไปประมาณสองประมาณสักกิโลหนึ่งนะครับทางตรง ซึ่งพื้นที่ตรงนั้นในบริเวณด้านหน้าเราก็จะเป็นพื้นที่ที่น้ำท่วมเกือบเกือบหมดนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ทาง ชาวนาเราก็ได้ เก็บเกี่ยวข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็อาจจะมีบางครอบครัวที่บางครัวเรือนที่ยัง ที่เก็บเกี่ยว ทันแต่อาจจะได้ผลผลิตนาข้าวอาจจะไม่ค่อยดีมากนะครับเนื่องจากว่าต้องเก็บเกี่ยวข้าวเขียวนะครับ ครับซึ่งพื้นที่ตรงนี้นะครับก็ได้เป็นเป็นส่วนหนึ่งของ โครงการ ชลประทานลุ่มน้ำน่านนะครับโดย รับน้ำนะครับจาก ตัวเขื่อนภูมิพลไอ้อาโทษนะครับจากเขื่อนนเรศวรนะครับ ที่น้ำจากเขื่อนสิริกิติ์มาแล้วก็มีเขื่อนนเรศวรทดน้ำนะครับเข้าสู่พื้นที่ทางด้านฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็มีการพัฒนาระบบชลประทานนะครับต่อเนื่องจากของโครงการพายชุมพล นะครับแล้วก็ต่อเนื่องมาถึง โครงการ ดงเศรษฐีนะครับก็ในพื้นที่บริเวณนี้ก็ เป็นพื้นที่จัดรูปที่ดินนะครับก็มี ระบบ นะครับสัญจรระบบทางน้ำนะครับถนนขนส่งทางด้านการเกษตรนะครับแล้วก็มีคลองเมืองคลองซอยนะครับคลองสายหลักคลองสายซอยนะครับแล้วก็คลองสายย่อยนะครับคูส่งคูระบายก็ก็อยู่ในพื้นที่ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่จัดรูปที่ดิน นะครับ ครับก็เดี๋ยว เราก็จะ รอดูนะครับว่า น้ำในอนาคตตรงนี้นะครับจะเพิ่มขึ้นมากน้อยขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราติดตามอีกครั้งหนึ่งครับครับผมสวัสดีครับ